พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตูมตามมาพอดีนะฮะ น้องก็จะมารื้อโดมนะครับ โสระพีด้วยกันนะครับเนาะ ไปหาเลขด้วยแดงนะฮะเนาะ ครับ ก็จะพาไปก่อนที่จะรื้อนะฮะ ก็จะเป็นภาพความทรงจำนะฮะ FC
คือ
ประดา
ไม่มี ฮะ
อะไร หมวกหล่นนะ เนาะ หมวก
เออ นี่ตูมตามรู้ไหม
นี่นะฮะ ก็จะพาไปดูความ เขาเรียกว่าอะไร เป็นความทรงจำนะ อีกแล้วนะครับ อีกแล้วเนาะ ก่อนที่จะโดนรื้อนะฮะ ก็เคยอยู่ที่นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ บรรยายไม่ถูกนะครับ เพราะปู่ก็ไปแล้วนะฮะ เจ้าแม่โสระพีก็จะไปอีก ปู่ เขาเรียกปู่องค์เล็กๆ ก็ไปแล้วนะครับ ใจหายมากเลย นี่นะครับ เตรียมรื้อแล้วนะฮะ เข้ามาเนี่ยก็ลมเย็นดีนะฮะ ก็จะเอาออกหมดเลยนะฮะ โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ชุดเชิดนะฮะ ชุด จะได้ไปอยู่นู่นหมดเลยนะฮะ กกอกก็เงียบนะครับ นี่นะฮะ ก็ถ่ายไว้เนาะ เป็นความทรงจำนะฮะ นี่นะครับ โสระพี โสระพา เจ้าแม่สองอะไรนางพี่น้องเนาะ FC นี่นะครับ ก็เข้ามาถึงที่นี่ก็ลมเย็นเลยนะฮะ นี่นะครับ FC บอกถ้าถ่ายแล้วให้มาดูเลขด้วยนะครับ เนาะ จะดูให้ก่อนว่าตัวไหน โอ้ นี่ นี่ FC ยังไหม้ไม่หมดนะ <laughs> นี่นะ เห็นเปล่า FC เนี่ยนะฮะ เป็นไงบ้างนะครับ เห็นจะๆ ยังทุกคนแล้วนะ นี่นะครับ ที่ยังไม่สลายเนาะ FC ก็จะเห็นนะครับ ก่อนที่จะถูกยกไปเนาะ FC นะครับ เหลือไว้เพียงความทรงจำเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อีกแล้ว อีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะ FC นี่นะครับ แต่ก่อนเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ครั้งแรกเนาะก็ได้นะครับ แมงกะบี้ก็พาผมมาไหว้เนาะนะครับ เจ้าแม่โสระพี โสระพานะครับเนาะ ก็แต่ตอนนั้นก็จะเป็นที่ตั้งเขาประทับตรงนี้เลยนะครับ ขออะไรก็สมปรารถนา ก็มีมาไหว้เหมือนกันนะ FC เนาะนะครับ นะฮะ ใช่ไหม FC นะครับ ไม่มีทางเลือกนะ FC ก็ต้องทำนะครับ ลมเย็นดีนะ FC จัดนะฮะ ชุดสวยๆก็ได้ไปนู่นนะฮะ นี่นะครับ โครงนี่แข็งแรงไหมนะครับเนาะ โครงหลังคา โอ้ สะบัดได้นะ มันก็จะเอียงเอียงนิดนึง ยกไปได้เนาะนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดตั้งอะไรไงนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ หลังคาอะไรต่างๆ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโครงอันเนี้ย นี่ก็ทุบออกมั้ง แตกนะฮะ แตกอย่างเงี้ยก็ทุบออกนะฮะ ก็จะยกไปแล้วนะครับผม โอเค ก่อนที่จะรื้อนะครับ ผมก็ถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะเป็นความทรงจำนะฮะ เนาะ ก่อนที่จะได้เอาออกไป ไม่ใช่มาย้ายนะครับ เอาไว้หมดเลยนะฮะ FC ทั้งปู่ปาริจิต ทั้งปู่องค์เล็กนะครับ แล้วก็เจ้าแม่โสระพีโสระพานะฮะ ทุกอย่างนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับเนาะ นะ FC ก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับ กลับมาเป็นดังเดิมนะฮะ นะครับผม นี่นะครับ ตูมตามก็ก้มหน้าก้มตาทีเดียวเชียวนะฮะ ได้ยินเสียงเพลงด้วยนะครับ คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง นะฮะ ตูมตาม
ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
มาจากไหน
มาจากจำปาดง
จำปาดงเพิ่งมาถึงเหรอ
แม่น
ช่วงเช้าทำอะไรบ้างที่จำปาดง
ก็ปลูกต้นไม้ครับผม
ปลูกต้นไม้เหรอ
แม่น
อ๋อ แล้วปลูกไปได้กี่ต่อกันแล้วเหรอ
ยัง
ยังเหรอ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่เสร็จ ตั้งไว้ต่อกันแล้วเหรอ
มาเคลียร์ของก่อนครับ
มาเคลียร์ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นช่วงเย็น
ช่วงเย็น
วันนี้
อ่าฮะ
เพราะตอนนี้คือทุกคนพากันพักผ่อน เพราะว่าไม่ได้พักกันเมื่อคืน
อันนี้ไง โดมปลูก
ก็ต้องถามลุงครับ
กำลังวางแผนอยู่
ต้องทำยังไงอะไรยังไง
นั่นแหละ รอลุงกับป้าเนาะ
แม่น
นะครับ เราก็จะรู้เนาะ
แม่น
ว่าต้องทำยังไงก่อนเนาะ รอก่อนนะฮะ
ครับ ผมก็มาแนมเบิ่งเฉยๆว่ามันเหลืออะไรเยอะไหม
เหลือไหม
มองไว้ก่อน
เหลือนี่แหละนะฮะ ตอนเช้าก็ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละนะฮะ แต่ผมไม่ได้มาทำช่วยหรอก
เมื่อเช้าเห็นอยู่ เห็นดูไลฟ์สดแม่ผู้ใหญ่ พี่น้องยูทูบเฮาที่อยู่ทางนี้ เพิ่นก็พากันเก็บยาง เก็บนู่นเก็บนี่ ผมเบิ่งอยู่ครับ
ใช่
แมงกะบี้เพิ่นก็มาเอ็ดเนาะ เก็บ
อ่าฮะ
ยางรถยนต์ ยางมอเตอร์ไซค์ ยางอะไรที่ตั้งอยู่ข้างหน้า เก็บไปเบิด แล้วก็เศษอิฐ เห็นว่าเก็บส่วนอันนั้นได้
อ๋อ
เนาะ แล้วก็ตอนนั้นผมยังอยู่จำปาดงอยู่
จำปาดง
แม่น นั่งเบิ่ง โอ้ พี่น้องเฮาก็เริ่มทำความสะอาดแล้ว เริ่มเก็บกวาดแล้ว
ใช่ฮะ
ก็เลยฟ้าวมาสมทบแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ก็ยัง
อ่าฮะ
ก็เห็นเขาเจ้าพักผ่อนเบิดเนาะ ก็แสดงว่าน่าจะทำความสะอาดตอนเย็น
ครับ นี่นะฮะ
น่าจะนะ
น่าจะนะครับผม
นะครับ ผมก็ไม่รู้
โอเคเนาะ ขอบคุณตูมตามนะฮะเนาะ ก็มาช่วยด้วยช่วยกันนะ FC
ครับผม
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องแมงทับพลูชาแนลครับ